สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้น้องพิงค์มารอรถ <laughs> เอารถมาซ่อมอีกแล้วนะรถเสียนะคะ ก่อนรอนะคะ รอ3ชั่วโมงเดี๋ยวเรามากินนี่เลยสเวนเซ่นอันนี้เป็นสาคูนะคะข้าวเหนียวสาคูแล้วก็มีไอศครีมโรยด้วยครีมนะคะ อีกเมนูหนึ่งก็จะเป็น อะไรก็ไม่รู้ช็อกโกแลตแล้วกันนะคะ แล้วก็ราดด้วยน้ำช็อกโกแลตเดี๋ยวอันนี้ขอกินอันนี้ก่อนก็ได้ อ๋ออันนี้ <laughs> ราดลงไปในนี้เนาะ ราดไอศครีม ราดตรงไหน อืม เอาไป กินแล้วเลียได้ปะเนี่ย ไม่อร่อยมากเลย เอากินไอติมหน่อยเสียงไม่ค่อยดีเลยเนี่ยไม่ค่อยสบายแต่ว่า ไม่หายสักทีเพราะกินของเย็น ทุกคน อันนี้มันคืออะไรไม่รู้อะมันนิ่มๆอะเหมือนขนมเด็กอะ ทำไม ปังสเวนเซ่น จิ้มได้ ใส่ไปเลย ฟ้า เนี่ย สาคู ข้าวเหนียวสาคูนะคะ โอ้ข้างล่าง มีท็อปปิ้งมีข้าวโพด มะพร้าวอ่อนด้วย มะพร้าวอ่อน อร่อย แนะนำเลยค่ะ ของเมนูนี้อร่อยมาก นะคะบ๊ายบาย กะทิ
เห็นไหมตัวมันใหญ่
โอ้ยใหญ่เลยไปตอนนั้นไปเกียวโตอ่ะเดินตลาดโอ้โหใหญ่มากเลยเท่ากับฝ่ากำมือผมอ่ะ
เออนี่แหละครับร้านที่แบบหอยแครงเขาเรียกหอยแครงสหรัฐใหญ่เท่าใหญ่ก็แนะนำเลยนะครับ เป็นเรื่องที่ผมเห็นอะไรแปลกๆก็ต้องแนะนำให้ท่านผู้ฟังได้รู้จักกันต้องเรียกว่าเป็นการปฏิวัติเลยมีหมดเลย นะเขาใส่มาเป็นถาดใหญ่เลยนะครับแล้วก็ไอ้หอยก็จะมีหอยให้เราอย่างไรก็ตามส่วนใหญ่ปลาพวกนี้ก็ยังไปทำอาหารจีนเลยนะครับ
รถแรง
ทอด นะ มียำ
รถแรงจัด
ใส่มีหมดนะ